เพียรศึกษา รู้เวลา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนวังหวายวิทยาคม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวังหวายวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบสาม คน ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน สิบเก้า คน บริหารงานโดย นางอัญชนาเกตกลมเกลา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวังหวายวิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวังหวายวิทยาคม การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยมีผลการประเมินพัฒนาการของเด็กระดับสามขึ้นไป สูงขึ้นในแต่ละปีการศึกษา มีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ สามารถสร้างผลงานตามจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ โดยครูผู้สอนใช้นวัตกรรมนิทานผ้า สื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย มาใช้ในการสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เด็กมีทักษะด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟังพูด สื่อสาร โต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพตามสัญลักษณ์ ได้ตามลำดับขั้นพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ครูผู้สอนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กปฏิบัติกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งผลให้เด็กมีความสุขร่าเริงแจ่มใส รู้สึกปลอดภัยและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจอยู่ในระดับดี เด็กได้รับการพัฒนาด้านสังคมและคุณธรรม ผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียนระดับปฐมวัย และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลายของครูผู้สอน และใช้ชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวคิด บี บี แอล การจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมที่ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย โดยได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีแผนปฏิบัติการโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาด้านต่างๆของเด็กปฐมวัยให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบเชื่อถือได้ มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และนำผลการนิเทศติดตาม มาใช้ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัล บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารมีการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรู้ความเข้าใจหลักการจัดการศึกษาปฐมวัย และมุ่งดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย สำหรับผู้บริหาร ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้และทักษะในวิชาชีพอยู่เสมอ มีผลงานทางวิชาการที่สามารถเป็นแบบอย่างการปฏิบัติที่ดีได้แก่ รางวัลครูต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตระดับปฐมวัย ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับก่อนประถมศึกษา รางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ด รางวัลครูดีในดวงใจ ครูดีสีสามเงา นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ใช้สื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นให้มีความปลอดภัยมั่นคง ถูกสุขลักษณะ และตรวจสอบความปลอดภัยอยู่เสมอ มีการเฝ้าระวังสุขภาพอนามัยของเด็กอย่างสม่ำเสมอ โดยได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรม และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยที่มีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ชัดเจน สามารถส่งเสริมพัฒนาการแต่ละด้านของเด็กปฐมวัย ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของเด็ก มีวิธีการวัดและประเมินผลพัฒนาการของเด็กทุกด้าน เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสม และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ การศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ด้านสมรรถนะ โรงเรียนใช้กระบวนการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกด้าน ขับเคลื่อนการพัฒนาผู้เรียนตามนโยบาย ลูกพระเจ้าตากต้องอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น โรงเรียนจัดทำโครงการและกิจกรรมในการพัฒนาด้านการอ่านการเขียน สื่อสารภาษาไทยภาษาอังกฤษ โดยมีการประเมินด้านการอ่านเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีผลการประเมินบรรลุตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที มีผลการพัฒนาที่สูงขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านเขียนภาษาไทย สูงเป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่ และมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ โดยใช้นวัตกรรมในการพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยได้แก่ นวัตกรรมชุดสื่อประสมเสริมทักษะการอ่านคำ และนวัตกรรมแบบฝึกการอ่านประสมสระ โรงเรียนมีการส่งเสริมทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทยในทุกระดับชั้น ผ่านนวัตกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย รักการอ่าน ระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง รักการอ่านผ่านบัตรคำ ระดับช่วงชั้นที่สอง รักการอ่านผ่านสื่อโฆษณา ระดับช่วงชั้นที่สาม รักการอ่านผ่านอินเทอร์เน็ต โรงเรียนมีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต จนมีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงเป็นลำดับที่สามของเขตพื้นที่ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีกิจกรรมโครงงานคุณธรรมในชั้นเรียน โดยผ่านการตรวจสอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาว และ สาม ดาว ด้านผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ Active Learning โดยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ครูนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของนักเรียน จนได้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โมเดลนวัตกรรมโรงเรียนดิจิทัล สู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล ตัวแทนระดับภาคตะวันตก โรงเรียนมีการพัฒนาและส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ สู่การแข่งขันทักษะวิชาการทั้งภายในและภายนอก จนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ผ่านแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการ ที่ส่งเสริมครูผู้สอน พัฒนาผู้เรียนอย่างชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษา ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และจัดการเรียนรู้ โมเดลนวัตกรรม โรงเรียนดิจิทัล สู่ความเป็นพลเมืองดิจิทัล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บริหารโรงเรียนโดยใช้ ซีซ่าโมเดล จนได้รับรางวัล Best Practice ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับพื้นที่จังหวัดตาก รางวัลเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคเหนือ โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษาที่มีระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ไอ คิว เอ Award อยู่ในระดับดีเด่น โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ พี เอ ระดับ เอ เอ ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้และทักษะวิชาชีพ มีการปฏิบัติกิจกรรมผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขและพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีกระบวนการนิเทศติดตาม การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ครูได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี สนับสนุนครูผู้สอนนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา จัดให้มีสื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ทุกระดับชั้น จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียน ตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพทุกระดับชั้น โรงเรียนมีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ ตามมาตรฐาน สถานศึกษาปลอดภัย จนได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศนวัตกรรมส่งเสริมด้านสุขภาวะที่ดี วัยใสไร้ขยะ จากกรมอนามัย ด้านสวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนมีการจัดการโภชนาการที่ดี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ โครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนวังหวายวิทยาคม จนได้รับรางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ อ้วนผอมจอมพลัง ระดับเขตพื้นที่จากกรมอนามัย โรงเรียนมีการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ได้แก่ ผู้ปกครอง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อนามัยบ้านวังหวาย โรงพยาบาลสามเงา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โครงงานสุขภาพนักเรียนด้านส่งเสริมสุขภาพ Teach for Fun โรงเรียนมีบริการน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด จัดสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะอย่างเพียงพอ มีห้องพยาบาล ยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล ด้านระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการประเมินตามมาตรฐาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น โดยใช้โอมิคอนโมเดล ในการบริหารจัดการและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการระบบ Student Care โรงเรียนมีเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาทุกภาคส่วนอาทิ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังหมัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ได้รับงบประมาณปรับปรุงรอบโรงไฟฟ้า ได้รับงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ภาคีเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลสามเงา สถานีตำรวจภูธรสามเงา เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก โครงการสอนวิชาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานปกครองอำเภอสามเงา นำนักเรียนเข้าร่วมเป็นตัวแทนอำเภอสามเงา ในการประกวดร้องเพลงพร้อมหางเครื่อง สร้างความปรองดองระหว่างท้องที่และท้องถิ่น ในงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประเมินการใช้หลักสูตร ผ่านการตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยม ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้และนำผลการประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ผลิตสื่อและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ รวมถึงการเข้าศึกษาดูงานจากโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก ครูมีการวัดและประเมินผลโดยวิธีการที่หลากหลาย นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ สามารถนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์ Student Care โรงเรียนวังหวายวิทยาคม มุ่งบริหารจัดการและพัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัล สร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ธำรงภูมิปัญญาไทย ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เติมเต็มจิตอาสา พัฒนาสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าในการพัฒนาการศึกษาในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ